มา โอ้โอ้ cutscene
Mighty dragon, thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.
มา เออทำไมเสียงแมนเฉยเลยวะ เออนะเข้าสู่โหมดแมนไง ต่อสู้ต่อสู้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกขอโกงหน่อย อัญเชิญเลย ไม่โดนหรอกอีดอก เฮ้ย นี่เอาหนึ่งเอาไปหนึ่งความรัก เฮ้ยสองความรัก เย้ย ตีตูด เอาคุณอาตีตูด นี่แน่ เย้ยหลบก่อน อันนี้ท่าอันตราย โอ้ ขนาดหลบยังตัวลอย โอ้ย อืม
That's a lot of damage!
อืม ยุย อ๋อ เป็นบอสที่กลับมาสู้ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม มา มาสิ กลัวกุหลาบตีตูด หรืออยากเอาอย่างอื่นยัดละหืม หืม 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 นี่ตีคืน เอาไปหนึ่งดอกห้า นี่ เย้ย ขอตีหน่อย ขอบคุณ สวย สตัน ตีซ้ำ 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 มันตัดแขนตัวเอง จังหวะนี้ต้องรีบตี อ้าว ตีไม่ทันฮะ
Truest of dragons, lend me thy strength.
ตายตาย เข้าสู่เฟสที่สอง เย้ย เฮ้ยตีตูดมันนี่เอาไปหนึ่งความรักสองความรัก โอ้ย มันกระทืบ โดดหลบค่ะไม่โดนหรอกอีดอกนี่แน่เอาทำไมไม่โดนวะ เย้ย เจ้บอกเลยจะล้มเจ้อะยาก เจ้มารอบนี้เจ้แข็งแกร่งขึ้นนี่ทั้งชุดทั้งอาวุธมาสิอืมซ้ำตีซ้ำไม่รู้ใครตีใครบ้างไม่รู้ ถ้าชีวิตจริงกูน่าจะตายกว่าเพื่อน โลบไม่โดนหรอกกูเก่งกูบอกเลยกูเก่งขึ้นกูเก่งขึ้น โอ้โอ้ร้อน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  โอ้ เฮ้ย ดื่ม โอ้ฝนตก ฝนตกเป็นเพลิงเดี๋ยวกูตกหรือเปล่าไม่ตกเนาะ ไม่ตกเนาะนี่นี่ขอปิดสวยๆทิม ทิมทิมทิม
I am the Lord
อืม
of all that is golden. And one day, we'll return together to our home, bathed in rays of gold.
ฮะ สุดท้ายก็สู้เจไม่ได้